เมื่อวันที่ ห้า พฤศจิกายนนะครับ สภ.ภูพิงค์ อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ และชุดสืบสวนได้จับกุมนางสาวคำหอม อายุ ยี่สิบสอง ปี บุคคลซึ่งบ่มีสัญชาติไทย อาศัยอยู่ในหมู่ สิบเอ็ด ตำบลขี้เหล็ก อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ พร้อมนายปริญญา อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี พร้อมด้วยของกลางหลายรายการ สืบเนื่องจากวันที่ สี่ ที่ผ่านมา เวลาประมาณ หกโมงเกิงเมื่อแลง ได้มีคนร้าย ภาพตามกล้องวงจรปิด ใจรถกระบะเข้าไปลักพัสดุตามหอพักต่างๆ ซึ่งมีผู้เสียหายได้รับแจ้งความร้องทุกข์แก่พนักงานสอบสวน โดยติดตามเส้นทางทราบว่ามุ่งหน้าไปตามถนนเส้นเจียงใหม่แม่โจ้ จนกระทั่งพบรถดังกล่าว เจ้าหน้าที่จึงขอตรวจค้น โดยเจ้าตัวยินยอม จึงพบหลักฐานเป็นห่อพัสดุจำนวนสี่ห่อ จึงได้ตรวจยึดเพื่อเป็นของกลางประกอบคดี ตำรวจเห็นว่าการกระทำดังกล่าวเป็นการกระทำผิดตามข้อหาลักทรัพย์ จึงได้แจ้งข้อกล่าวหาให้สองคนทราบ พร้อมจับกุมไปที่สภ.ภูพิงค์เพื่อดำเนินคดี โดยภาพจากกล้องวงจรปิดพบว่าทั้งสองตระเวนนำรถกระบะไล่ขโมยของของเจ้าบ้าน ทั้งพัสดุและก็ของต่างๆได้อยู่หน้าบ้าน ซึ่งต้องระวังกันเยอะๆนะครับ ช่วงนี้ขโมยขโจรเยอะ